ผู้ทรงภูมิอัคคีดับสูญ นี่เขาต้องการจะฆ่าเนยลี่จริงๆเหรอ เย่ชองทำอะไรตามอำเภอใจด้วยตัวเอง แล้วก็โจมตีรุนแรงเกินไปในระหว่างการต่อสู้ ใครก็ได้ลากตัวเขาลงมาหน่อย แล้วก็ขังเขาไว้ก่อน เดี๋ยวพวกเราจะส่งเขาไปหอสำนึกผิดของสำนัก ได้ครับ ท่านผู้ทรงภูมิ ถึงแม้ว่าเขาจะโจมตีรุนแรงมากเกินไปจริงๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้เนยลี่บาดเจ็บอะไรเยอะแยะมากมาย มันไม่เป็นการทำเกินไปหน่อยหรอ ถ้าจะจับเย่ชองไปขังไว้ พวกเราก็แค่โชคดี ที่การโจมตีของเขาเนี่ยไม่ได้ทำให้เนยลี่บาดเจ็บมาก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตรงกันข้ามกันล่ะ มันก็จะเป็นบาปที่ไม่สามารถให้อภัยได้เลยนะ เฮ้เฮ้ฉันบาดเจ็บอยู่ตรงนี้นะ งั้นในเมื่อเป็นแบบนี้ เราก็หยุดการทดสอบเนยลี่ไว้แค่นี้ก่อนละกัน ท่านผู้ทรงภูมิอัคคีดับสูญเนี่ย ใจร้อนจริงๆ ก่อนหน้านี้ท่านผู้อาวุโสทั้งสองก็พูดเองว่าจะจัดการทดสอบเนยลี่น่ะ2ครั้ง และอีกอย่างหนึ่งเนยลี่ก็ดูเหมือนจะยังมีแรงเหลืออยู่ ทำไมกลับคำซะล่ะ ท่านผู้ทรงภูมิอัคคีดับสูญ เจ้าผู้ทรงภูมิอัคคีดับสูญนี่มันอะไรกัน ใช่ แค่เย่ชองคนเดียวยังไม่พออีกหรือไง นี่เขาต้องการจะซ้อมเนยลี่ให้ถึงตายเลยใช่ไหม ผู้ทรงภูมิอัคคีดับสูญ ตามกฎแล้วลูกศิษย์หน้าใหม่สามารถเลือกคู่ต่อสู้ด้วยตัวเอง มันไม่เคยมีกรณีแบบนี้มาก่อน ที่ว่าคู่ต่อสู้ของเขาถูกจัดเตรียมไว้ให้ และต่อให้ได้รับอนุญาต การที่เตรียมคู่ต่อสู้อย่างเย่ชองตั้งแต่เริ่มให้เนยลี่เลยมันไม่มากเกินไปอย่างนั้นหรอ เจ้าเด็กรุ่นน้องสามหาว ข้ากำลังคุยกับท่านสองผู้อาวุโส หวงหยู และนันเหม็งเทียนไฮ ทำไมเจ้าถึงพูดแทรกขึ้นมา ท่านผู้ทรงภูมิอัคคีดับสูญน่ะ ไม่มีเหตุผลเอาซะเลย นี่ท่านผู้ทรงภูมิต้องการใช้พลังกดขี่ข่มเหงคนอื่นอย่างนั้นเหรอ ทั้งที่เป็นสมาชิกคนหนึ่งของสำนักฝั่งตะวันออก เจ้ากล้าพูดจาไม่ให้เกียรติผู้ที่อาวุโสกว่าอย่างนั้นเหรอ เจ้ากล้าพูดได้ยังไงว่าข้าใช้พลังกดขี่ข่มเหงคนอื่น ข้าสงสัยว่าอาจารย์ของเจ้าสอนเจ้ามายังไง ไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมเย่ชองมีท่าทีแปลกๆ ที่แท้แล้วเขาถูกส่งมาโดยผู้ทรงภูมิอัคคีดับสูญนี่เอง และอย่างหนึ่งเขาก็โยนความผิดทั้งหมดให้เย่ชอง ใช่ใช่ มันไม่มีเหตุผลเลย เขาน่าจะพยายามฆ่าเนยลี่ น่าจะเป็นอย่างนั้นแน่ๆ นี่เนยลี่ทำอะไรให้เขาเนี่ย ทำไมเขาถึงอาฆาตแค้นขนาดนี้ โอ้ยจะไปปวดหัวคิดทำไมล่ะ ยังไงมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเราอยู่แล้ว ซุบซิบ ซุบซิบ ตอนนี้ข้าก็ได้เห็นมังกรเทพศักดิ์สิทธิ์ปีกโลหิตของข้าแล้ว เขาต้องยิ่งอยากจะฆ่าข้ามากขึ้นแน่ๆ นี่เขาก่อเรื่องขนาดนี้แล้ว ทำไมท่านหัวหน้าอาจารย์เมฆานภาเทพยังไม่รู้เรื่องอีก แต่ยังไงก็ตาม ในอนาคต ถ้าท่านหัวหน้าอาจารย์เมฆานภาเทพรู้เรื่องนี้เข้า มันก็เป็นการยากที่เขาจะไว้ใจผู้ทรงภูมิอัคคีดับสูญอีก ข้าไม่รู้หรอกว่าศัตรูคนถัดไปจะแข็งแกร่งขนาดไหน แต่ในเมื่อข้าได้เปิดเผยมังกรเทพศักดิ์สิทธิ์ปีกโลหิตออกมาแล้ว ข้าก็ต้องสู้ให้เต็มที่แหละ ข้าน่ะจะต้องเข้าไปอยู่ในสำนักส่วนกลางให้ได้ แล้วก็เป็นผู้ที่มีสิทธิ์เป็นหนึ่งในผู้ที่สืบทอดตำแหน่งหัวหน้าสำนัก แบบนั้นแล้วแผนของข้าถึงจะดำเนินการต่อไปได้ ข้าถอยตอนนี้ไม่ได้หรอก ด้วยการปลดปล่อยพลังของรูปภาพภูเขาและแม่น้ำหมื่นลี้ ข้าสามารถฟื้นพลังลมปราณของข้าได้ ถ้าข้าสามารถบรรลุพลังระดับขั้น 5 ได้ ข้าน่าจะมีโอกาสชนะคู่ต่อสู้คนถัดไป เนยลี่เป็นศิษย์รุ่นน้องของข้า ในฐานะที่เป็นศิษย์รุ่นพี่ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ที่ข้าจะต้องทำความเข้าใจพลังของเขา ข้าได้เลือกคู่ต่อสู้ของเขาไว้แล้ว พวกเจ้าไม่ต้องพูดอะไรอีก ท่านผู้ทรงภูมิอัคคีดับสูญ นี่มันจะไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ มากเกินไปอย่างนั้นเหรอ จริงๆแล้วเรื่องภายในของสำนักเมฆานภาเทพเราน่ะ ไม่เกี่ยวอะไรกับท่านสองผู้อาวุโสเลย ในเมื่อเป็นเรื่องภายในของสำนักเมฆานภาเทพ ข้าก็ต้องไปปรึกษากับท่านหัวหน้าอาจารย์เมฆานภาเทพก่อน ท่านหัวหน้าอาจารย์เมฆานภาเทพไม่อยู่ที่นั่น ข้าก็เลยเป็นคนที่ตัดสินใจแทนท่าน ท่านผู้อาวุโสทั้งสองไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องภายในสำนักของเรา เกาฮวย ขึ้นเวทีเพื่อทดสอบพลังของเนลี่ แล้วจงจำไว้ด้วยว่าให้ออมมือหน่อย ได้ครับ ฮะ เกาฮวยมีพลังถึงระดับ 9 และอีกอย่างหนึ่ง เขาก็ถูกอบรมสั่งสอนโดยตรงจากท่านผู้ทรงภูมิอัคคีดับสูญ เนลี่ต้องถูกเขาฆ่าตายแน่ๆ ไม่ได้เด็ดขาดนะ ทำไมท่านผู้ทรงภูมิอัคคีดับสูญเนี่ย ต้องการฆ่าเนลี่ขนาดนี้ หุบปาก ตอนเนี้ยทุกคนต่างก็รู้จุดประสงค์ของข้าแล้ว ถ้าข้าไม่รีบฆ่าเขาตอนเนี้ย ในอนาคตอ่ะข้ายิ่งไม่มีโอกาสเลย ข้าต้องเป็นคนที่ได้วิชาศักดิ์สิทธิ์เมฆาสวรรค์มาครอบครอง อักเฮ้ ท่านได้ยินข้าไหม ข้ากำลังเรียกท่านอยู่ ข้าขอถอนตัว การต่อสู้นี้ท่านชนะ ฮะ เขายอมแพ้งั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า เขาคิดถูกแล้ว ไม่งั้นนะ เขาก็จะต้องตายแน่ๆ อาฮ่า ท่านผู้ทรงภูมิ ในเมื่อตัวของเด็กนักเรียนเองเนี่ยเขายอมแพ้แล้ว ท่านก็ควรจะปล่อยเรื่องนี้ไปนะ งั้น เจ้าเนยลี่เนี่ย เป็นตัวปัญหามากกว่าที่ข้าคิดไว้อีกแฮะ ถ้าท่านต้องการให้ข้าสู้กับเขา ข้าก็ขอใส่ชุดเกราะและอาวุธของข้า โปรดติดตามตอนต่อไป